ไม่ทำก็ว่าเอาไงละยายี มาหิวโซอะไรตอนตีสี่
เอาแล้วนะครับทุกคนครับทำตามผมนะครับพร้อมแล้วไป
คุณแม่คะ อาราบิกค่ะคุณแม่ ลูก
ซ้ายอ้าวซ้าย
คุณแม่โอ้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 คุณแม่ไม่ไหวแล้วค่ะคุณลูกคุณแม่ คุณแม่ใจเย็นๆแล้วฟังลูกดีๆนะคะยาดมลูกยาดม สักแป๊บนึง คุณลูกคะ ฟังคุณแม่คุณแม่คะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติคุณแม่ต้องทำใจดีๆนะคะ ทำใจดีๆแต่ว่า คุณแม่น่ะเคยไปเต้นด้วยนะไปเต้นกับคุณลูกเขาที่สวนลุมนะคะคุณลูกและยังไม่พอนะคุณแม่ยังเคยไปดูงิ้วด้วย แต่ดูสิ ใครมาฆ่าลูกกระชาของฉัน แม่ทำใจไม่ได้เลยลูก
เฮ้ยคุณนายครับคุณนายระวังครับโอ๊ยโอ๊ย
คุณแม่คะแม่ แซมแซมแซมเป็นไรไหม
โอ้ยดาวดาวเต็มเลย
ทุกคนครับ ทุกคนเข้าทราบข่าวการจากไปของสมาชิกในหมู่บ้านเราหรือยังครับ พรุ่งนี้ เราจะมีพิธี
กูดู กูเห็น
ลูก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 ละมุนองลงแล้ว
เวลานั้น กูกำลังเม้นเฟซบุ๊กท่านยมอยู่
เดี๋ยวนะคะท่าน
อะไร
เออเพจยมมี่นี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อยมมี่ไง กดไลค์ด้วยนะ
เฮ้ยถามอะไรไม่ได้เรื่องเลยท่านครับท่านครับ
อะไร
ตอนนี้มีเรื่องใหญ่ครับผมอยากรู้ว่า ฆาตกรอ่ะท่านรู้ไหมฆาตกรคือใคร
ฆาตกรอะไร
ผมเหรอ
ฆาตกรคือไอ้
ไอ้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  ไอ้เหี้ย
โอ๊ยทุกคน เจอแล้ว
เจอฆาตกรแล้วเหรอ
เป็นไรไหมเจอแล้วนี่ไงเพจโยมี่น่ะดิฉันกดไลค์ก่อนแล้วกัน
เลย โอ้ย
พวกเขา
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย อะไรอีก
หาเจอเบาะแสแล้ว
เจอเบาะแสแล้ว
นี่
ฮะ
คือเซฟโหของคุณนาตาชา
เส้นผมหรือขนจักรแร้ อีขนจักรแร้หรือเปล่า
ไหนอะ
นั่นดิ หย่อยเชียว
และนี่ คือเซฟโหของโคลา
ของคนร้าย
ของคนร้ายเหรอครับ
แจกกันทั่วหน้า
ไม่ใช่ขนาด
แล้วยังไงอ่ะ
นี่ก็แสดงว่า โคลา มีเซฟโหสีดำ
นี่สีดำนี่ก็สีดำ
เฮ้ยสีทองว่ะ
หัวฉันงอกหมด
สีทองว่ะรอด
หัวฉันงอก
รอดเฮ้ยพ่อสีดำอ่ะ
เฮ้ยพ่อ
ไม่ใช่พ่อ
พ่อ
สีน้ำตาล
คืนนี้โอพาลือไปกินตับนะอาเง
ไอ้ แกะหูด้วยนะไอเฮีย
ได้ทั้งสองข้างเลยนะ
หน้าหลังซ้ายขวาเลยนะ
ได้ว่าจากไป
แปะ แปะ
ขัดจังหวัดไงวะ มาเข้ามา อะไรของลือเนี่ย
ช้าเจอเบาะแสแล้ว คนร้าย อยู่ในหมู่ของพวกเราได้เอง
ใครวะ
ฮะ เป็นไปได้ไง
นั่งนี่นั่ง
โอ้โหที่เขาพูดปะเนี่ยขอมะนาวโซดาเหมือนเดิมนะแปะ
อาแปะ มีที่อาแปะพามะนาวให้ครูแซมเมื่อเช้า มาเปื้อนเลือด
อ่ะของลือ
เรื่องมันสีสุดตา
หรือว่าไอ้แปะเป็นฆาตกร
เอามากี่น้ำมันเฮลบูบอย
ปูบอย
ว่าไม่น่าจะใช่
ไม่อะอาเฮียเขาไม่ได้เป็นฆาตกรนะ หรือไม่ ผัวเมียก็ร่วมมือกัน
ไม่อ่ะอ้วกกางเงกบริสุทธิ์อ่ะซีโซตาแล้วอ่ะ
โกหก แต่ว่าก็
อะไรของลือเนี่ย
คุณหมอ
ฮะอะไร
เอาหมอ
เมื่อคืนครูอยู่กับใคร
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนผมอยู่คนเดียว เมื่อคืนเมื่อคืนผมอยู่คนเดียวในห้องมันมืดมาก แล้วผมกำลังเตรียมเครื่องเทศ มีน้ำตาล มีของหวาน และมีส่วนผสมกุ๊กกิ๊กเพื่อสร้างเป็นสาวน้อยสุดน่ารัก แต่ผมได้ทำสารเคมีนั้นตกลงไป สารเคมี X ตกลงไปท่วมนุ่งข้าวสาลีแล้วก็บึ้ม
กลายเป็นโกโก้คะเอาป่ะ
เออเออครับครับครับ excuse me นะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ คือว่าไอ้หมอเนี่ยครับ มันมีนว่ามันกำลังดู The Powerpuff Girl
อ่ะใช่ใช่
แล้วก็กินโกโก้คันไปด้วยใช่ไหม
อ่ะใช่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 ครับใช่
เออ ใช่ครับไม่ได้
โอ๊ย
ฮะ
อีกล่องดีกว่า
นี่น้ำมะเคนอย่ามามาเมาส์มอยแถวนี้นานนะเดี๋ยวคุณนายสมีสมอจะมาที่บ้าน ฉันกลับก่อนละโอ๊ยไม่ไหวแล้วคุณลูก
ไปกันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
โอ๊ยไปส่งที่บ้านด้วยนะ
แดงโซดาได้ยังแปะ
คนร้ายเป็นใครวะ
เอาหมอ เฮียแล้วใครจ่ายตังค์วะ
โอ้ พ่อหมอ
เออ
เมื่อคืนพ่อหมอออกไปไหนอะป่ะ
มายัง
พ่อพ่อไม่ได้ออก แต่ไอรู้สึกว่าไอ้มะระมันจะออกนะ
และมาแล้วมาอยู่นะ
เดี๋ยวพ่อไปตามให้นะ เดี๋ยวไปก่อนละ
อืม โอ้โหมะนาวห้าลูกเลยเหรอ
ครูแซคะ
ใส่ไปล้อหนึ่ง
ครับ
เมื่อคืนครูแซไปอยู่ไหนมาคะ
Last night เหรอครับ เออ แป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อคืนเนี่ยนะครับ กี่โมงอะครับ
ประมาณตีสอง
ตีสอง Let me think let me think โอเค แป๊บนึงนะ อืมอ่ะ ไม่ใช่นะมันคืนก่อน
ตกใจ
เอ่อ last night ใช่ไหม ทู เอ เอ็ม ตีสอง ตีสอง
กี่โมงวะ
ตีสอง
ค่อยๆคิดก็ได้
อ๋อ
คิดออกแล้วเหรอ
คิดไม่ออกอะ
เมื่อกี้กล้องแล้วมึง
จำไม่ได้จริงๆอะครับมากินนะครับ นึกไม่ออกอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ มาขี่รู้ละ ก็อยู่ในใจของมาขี่ไง yes
เอามาได้อีกลูก ล้างเข็ม
มึงเอาไปเลยเต็มเต็ม กูก็เค็มกับมึง
อ่ะมาละ เมื่อคืนแกอยู่นะ
เมื่อคืน กูไปฝังศพ
ว่าละนี่ไงฆาตกร
กูเป็นสัปเหร่อ
เออ
ไอ้มาละ พ่อมอนของเองอะ
พอมอนพอมอนกลับไปสวดมนต์แล้ว และแกก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอ
เออใช่เมื่อกี้อยู่ในเหตุการณ์นี่
มึงอะมึงอะ
และแกก็ผมดำสุดด้วย
ใช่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 อีผมดำสุด
ดำมากอ่ะ
เออสอทุกคืนละขอดูไปขอตัวไปดูละครก่อนนะ ไปแล้วนะแป๊บ
อ้าว
ของอีวะ
อีวะเนี่ย
อะไรวะมามาไปไปไม่ได้เรื่องเลยเนาะ
โอ้พวกลือกลับบ้านกลับไปแล้ว
กลับได้แล้ว
กลับไป
ไม่ทำก็ว่าเอาไงละยายี มาหิวโซอะไรตอนตีสี่